สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์นะฮะเราพามาชมสวนนะครับแปลงปลูกพยุงฮวงหัวลี่นะครับซึ่งเป็น พยุงสายพันธุ์ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้บอกได้เลยว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยก็คือไม้ฮวงหัวลี่นี่เองนะครับ เมื่อก่อนคนไทยเข้าใจว่าพยุงไทยเนี่ยแพงที่สุดนะฮะเมื่อก่อนมันเป็นแบบนั้นจริงๆพยุงไทยถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคิวบิกเมตรนะครับคิวบิกเมตรละสามล้านบาทก็คือลูกบาศก์เมตร นะครับเฉพาะแก่นแก่นไม้แต่ว่าตัวนี้มันแพงกว่าพยุงไทยไปสิบห้าเท่านะฮะอันนี้ในตลาดจีนก็คือราคาคิวบิกเมตรละ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านบาทแพงมากนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณพิสิทธิ์นะครับคุณพิสิทธิ์เนี่ยอยู่ที่อำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนนะฮะรบกวนคุณพิสิทธิ์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมผมพิสิทธิ์บุญพาณิชย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพัชรินทร์บุญพาณิชย์ค่ะ
สองท่านนี่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่นี่ปลูกมานานนานหรือยังครับผม
อ่าส่วนนี้ก็ประมาณปีปีเจ็ดเดือนเนาะ ปีเจ็ดเดือน
ปีเจ็ดเดือน
ครับ
ครับปีเจ็ดเดือนดูนะครับความสูงความสูงอยู่ที่ประมาณสักอ่าสามสี่เมตรได้นะครับ
ครับอันนี้ตัดตัดไปไปแล้วรอบละ
ครับผมอย่างเงี้ยโอเคครับทำได้ถูกต้องมากสวนนี้ถือว่าเป็นสวนที่ดูแลดีมากนะครับดูแลดีมากเราก็ติดตามดูนะครับใน Facebook แล้วก็ในในกลุ่มไลน์นะครับมีกลุ่มไลน์ของอ่าคนที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ด้วยกันเนี่ย คุณพิสิทธิ์นี่ถือว่าเป็นคนที่ ตั้งใจที่จะปลูกจริงๆนะครับปลูกปลูกมาแล้วเนี่ยดูดูแล้วคือการดูแลอะไรอ่ะดูแลดีทุกอย่างนะฮะก็ได้ผลได้ผลตอบแทนแบบนี้แหละปีกว่าๆนี่มันมันได้ขนาดนี้สำหรับคุณพิสิทธิ์เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยสนใจได้ยังไงครับเกี่ยวกับไม้ตัวนี้รู้จักไม้ชนิดนี้ได้ยังไงฮะ
ก็มาจากศึกษาดูจากคุณโต้ง
ครับ
ใน YouTube
ดูใน YouTube เป็นหลักใช่ไหมฮะ
ดูใน YouTube เป็นหลักเลย
เป็นหลักเลยนะครับ
แล้วลองลงมาก็ไปดูของพี่คิดที่ลี
ครับอ๋อก็ไปดูของผู้เลี้ยงคิด
ใช่ใช่ใช่
พ่อพ่อเลี้ยงคิดนี่เราจะรู้จักกันดีนะครับใน กลุ่มผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ในในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าทั้งประเทศไทยทั้งประเทศพม่าทั้งประเทศลาวเนี่ยติดตามนะครับติดตามตลอดเลย ของพ่อเลี้ยงคิดนี่เขาก็ปลูกไปเยอะนะฮะปลูกไปเยอะมาก
โอ้ เยอะเยอะ
แล้วอยู่ใกล้ๆแถวนี้ใช่ไหมฮะทุ่งหัวช้าง
เอาห่างจากนี้ประมาณสักแปดสิบกิโล
แปดสิบกิโลก็ถือว่าใกล้นะฮะใกล้เขตนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาปลูกลำไยใช่ไหมฮะ
โอ้ อำเภอเวียงหนองล่องนี่เยอะที่สุดในประเทศไทย
เยอะที่สุดในประเทศไทยเลย
เยอะเยอะที่สุด
ก็ทุ่งหัวช้างของพ่อเลี้ยงคิดนี่ก็ส่วนใหญ่เป็นลำไยเหมือนกันมีลำไยมี
อ่าฮะ
แถวนั้นก็จะมีทั้งลำไยทั้งยางพารา
ข้าวโพด
ข้าวโพดก็มีข้าวโพดก็เยอะนะฮะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนมาปลูกไม้ฮวงหัวลี่ตอนแรกเนี่ยจากที่ดูครั้งแรกเลยใช้เวลานานไหมครับในการตัดสินใจที่จะปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย
อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่าแค่นั้นเอง
อาทิตย์กว่า ดูใน YouTube ดูในอะไร หลายวันเลยติดต่อกัน
ครับ ก็ดูทุกวันดูดูดูซ้ำๆเลยดูทุกวันทุกวันแล้วคิดว่าคิดว่ามันแพงจริงคิดว่ามีตลาดจริงไหมฮะตอนแรก
อ่า น่าจะมีจริงเพราะพยุงไทยออกข่าวทุกวัน
ใช่ใช่ครับ
หลายหลายปีไม่ได้พยุงไทยขโมย ออกข่าวเป็นข่าวตลอด
ครับ ครับ
หลายปีมาละ
ก็ความคิดง่ายๆนะฮะว่าขนาดพยุงไทยนะฮะเขาลักลอบตัดนะลักลอบตัดลักลอบปลูกลักลอบขนย้ายส่งออกจับแล้วจับอีก
ใช่ใช่
สามสี่ ท่อนมูลค่าเป็นแสน
ใช่ใช่
สามสี่ ท่อนเป็นแสนแต่ถ้าเราปลูกได้เองเนี่ยเป็นหลายร้อยหลายพันต้นมันจะขนาดไหนมูลค่านะฮะแล้วที่สำคัญก็คือไม้พยุงฮวงหัวลี่เนี่ยเป็นพยุงสายพันธุ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับทุกต้น มีใบรับรองทุกต้นนะครับทุกต้นนี้ขึ้นทะเบียนกับไซเตสประเทศไทยก็คือสามารถที่ส่งออกได้มันไม่ได้เหมือนพยุงไทยนะครับพยุงไทยเนี่ยปัญหาอย่างเดียวของพยุงไทยก็คือว่ามันติดมติครมสองห้าห้าหนึ่งนะครับห้ามนำเข้าและส่งออกพยุงไทยรวมทั้งผลิตภัณฑ์จากไม้พยุงไทยเพราะฉะนั้นการที่เราพูดถึงพยุงไทยเนี่ยปลูกเพื่อเอาออกซิเจนน่ะได้แต่ถ้าปลูกเพื่อเชิงธุรกิจเนี่ยจบข่าวครับรับรองว่ายังไงก็ส่งออกไม่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางที่จะส่งออกได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงเดี๋ยวนี้นะครับไม่มีการส่งออกไม้พยุงไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายแม้แต่ท่อนเดียวอันนี้คือความจริงที่คนไทยควรจะต้องรู้นะฮะถ้าท่านใดที่ยังไม่รู้รู้ไว้เลยนะครับว่าพยุงไทยเนี่ยเขาห้ามส่งออกนะครับอันนี้คือเรื่องจริงแต่ว่าพยุงที่ท่านเห็นเนี่ย ในเมื่อเขาห้ามปลูกพยุงไทยห้ามอ่าไม่ได้ห้ามปลูกนะครับปลูกได้เขาแก้มาตราเจ็ดก็จริงนะครับมาตราเจ็ดพรบไม้ห่วงห้ามนะครับสองสี่แปดสี่ แก้มาตราเจ็ดคือ อ่าถ้าปลูกในที่เป็นที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ถูกต้องเนี่ย จากไม้ห่วงห้ามเนี่ยไม้พยุงให้ถือว่าไม่ใช่ไม้ห่วงห้ามเพราะฉะนั้น ปลูกได้ตัดได้ขายได้ในเมืองไทยแต่เวลาส่งออกเนี่ยคุณจะต้องคุณจะต้องทำใบ ซี โอ นะครับ Certificate of Origin ใบสำแดงต้นกำเนิดสินค้าว่ามาจากการปลูกไม่ได้มาจากป่าเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นตัวนี้นะครับมีใบรับรองสายพันธุ์แน่นอนขึ้นทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับกับกรมวิชาการเกษตรเพราะสายพันธุ์จากหงมู่ทุกต้นเนี่ยเราเน้นมากเลยนะครับเน้นมากเลยว่าทุกต้นที่ออกจากหงมู่คือต้องส่งออกได้ทุกต้นนะครับแล้วเราขึ้นทะเบียนไว้เจ็ดล้านต้นนะครับขึ้นทะเบียนต้นกล้าไว้เจ็ดล้านต้นก็มั่นใจแน่นอนนะครับว่าส่งออกได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่มีอะไรที่ติดขัดแน่นอนคุณพิสิทธิ์ครับที่ซื้อมาตรงนี้ที่เอามาปลูกเนี่ยเป็นสายพันธุ์จากหงมู่ทั้งหมด
ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์
ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมีใบรับรองสายพันธุ์ไหม
ครับผม
ใบรับรองสายพันธุ์มั่นใจไหม
น่าจะเกินร้อย
เกินร้อยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
นั่นหมายความว่าเกินร้อยหมายความว่าที่เรายังมีอีกสองสามแปลง
ครับผม
อีกสักพักน่าจะประมาณสักปีสองปีไม่เกินนั้นก็น่าจะเป็นต้นตัวนี้หมดเลย
ก็ปลูกปลูกไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆมันก็จะมีแบบว่าสมมุติว่าถึงเวลาตัดขายมาปุ๊บเราก็ไม่ได้ตัดขายครั้งเดียวพร้อมกันหมดก็จะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหลายๆสวน
ครับ ขุดวันนี้
ครับ
พรุ่งนี้เราก็ปลูกใหม่แทนที่เก่า
ครับผมครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับก็เห็นคุณพิสิทธิ์ปลูกมาเนี่ย สวยนะครับสวยเกือบทุกต้นเลยท่านเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นไหมแล้วตรงนี้ที่ปลูกนี่คืออะไรฮะ
กล้วยหอมทองค่ะ
กล้วยหอมทองอันนี้ดูดูงานมาจากอ่าพ่อเลี้ยงคิด
ครับผม
พ่อเลี้ยงคิดพ่อเลี้ยงคิดนี่รู้ไหมครับว่าผมทึ่งมากพ่อเลี้ยงคิดนี่ปลูกปลูกไม้ฮวงหัวลี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆนะของลำพูนนะแกปลูกอ่าเขาปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยปลูกไปเรียบร้อยปุ๊บปลูกกล้วยหอมทองไม่น่าเชื่อว่าปีที่แล้วรายได้จากกล้วยหอมทองอย่างเดียวคือหนึ่งล้านหกแสนบาทหนึ่งล้านหกแสนบาทเฉพาะขายกล้วยหอมทองเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
พ่อเลี้ยงคิดนี่ถือว่าเป็นเกษตรกรตัวอย่างคนหนึ่งนะครับที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ซึ่งให้ความใส่ใจมากนะครับกับไม้ฮวงหัวลี่แล้วก็ไม้ฮวงหัวลี่นี่เป็นหลักแต่ว่าแทนที่จะรอฮวงหัวลี่อย่างเดียวนะครับ เขาก็มีกล้วยกล้วยหอมทองแบบนี้ในการที่จะเพิ่มรายได้นะฮะตัดขายอย่างน้อยๆก็มีรายรายรับเนี่ยไปเป็นค่าใช้จ่ายในในสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่ายาค่า คนงานนะครับพนักงานดูแลสวน อันนี้วิธีการตัดแต่งตัดแต่งยังไงครับปลูกดูแลยังไงตั้งแต่แรกอ่าที่เราขุดหลุมใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ได้กล้ามาก็ขุดขุดแล้วก็รองพื้นขี้วัวปุ๋ย
ครับ มีอะไรบ้างครับมีขี้วัว
ก็มีขี้วัวกับปุ๋ยปุ๋ยสิบห้าเนาะ
ปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับขี้วัวนี่ใช้เยอะไหมครับประมาณกี่กำมือ
เสมอ ก็ประมาณสักสองขันน่ะประมาณ
สองขัน
สองขันโดยประมาณประมาณ
สองขันก็โอเยอะนะครับสองขันนี่สักประมาณสักครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโล
ประมาณนั้นครับ
โอโอเคครับแต่ถือว่าดูแลดีนะครับใช้ตัวนี้แล้วปุ๋ยสูตรสิบห้านี่เราใช้เยอะไหมฮะ
ก็ประมาณสักกำมือมั้งกำเล็กๆตอนตอนแรกๆตอนตอนแรกๆนะ
กำกำมือเล็กๆนะฮะกำมือเล็กๆครับผม
ตอนปลูกใหม่ๆหลังจากนั้นก็ประมาณเดือนละครั้ง
ครับเดือนละครั้ง
เพราะว่าตอนที่ปลูกทีแรกนี่มันเป็นสวนลำไยหมดเลย
อ๋อ
เหมือนเหมือนฝั่งโน้นเลย แล้วก็ปลูกแซมไป
อ๋อเป็นเป็นสวนลำไยแบบนี้
แบบนี้เลยตอนที่ปลูกทีแรก
ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองหันมาดูทางนี้หันมาดูทางนี้นิดนึงนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นสวนลำไยแบบนี้
อ่าต้นต้นประมาณไซส์นี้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 
ไซส์นี้นะฮะ
ครับไซส์นี้เลย
อันนี้เป็นสวนลำไย
ใช่
นี่เวียงหนองล่องนะครับถือว่าเป็นสวนลำไยเยอะที่สุดในประเทศไทย
ใช่ใช่
เพราะเมื่อกี้ผมขับรถมาเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังคือ
ลง
ลำไยทั้งนั้นเลยนะฮะเป็นลงรับซื้อลำไยด้วยแล้วก็เป็นลำไยด้วยอยากให้พาเข้าไปดูนิดนึงนะครับว่าเวลาปลูกกล้วยแล้วมันเป็นยังไง
ใช่ใช่ ครับ
อันนี้กี่ปีครับถึงจะได้ผลกล้วยเนี่ยหรือกี่เดือนฮะ
อ่าตอนนี้เริ่มตกปีละได้ประมาณหกเดือนกว่าเจ็ดเดือนกว่าเจ็ดเดือนเริ่มตกปีละ
เจ็ดเดือน ผลผลิตเริ่มจะมี
ครับผมน่าน่าจะไม่เกินสามอาทิตย์น่าจะหรือหนึ่งเดือนน่าจะออกหมดละ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเข้ากันเข้ากันได้ดีมากเลยนะครับกล้วยเนี่ยเพราะว่าต้นตำรับของการทำตัวนี้เลยก็คืออ่าพ่อเลี้ยงคิด
ครับผม
พ่อเลี้ยงคิดกับลุงอ่าอีกอีกคนนึงนะครับพ่อศรีทนนะฮะอ่าคุณพ่อศรีทนเนี่ยเป็นเป็นอีกคนนึงนะครับพ่อศรีทนนี่ก็มีรายได้ทุกวันจากกล้วยจากกล้วยหอมตัวนี้เลย
เอาพ่อสีโทนพ่อสีโทนพ่อสีโทน
นะครับก็น่าน่าสนใจมากเห็นไหมฮะ ปลูกไว้เนี่ยคือถ้าปลูกติดแล้วจบเลยนะครับใช้เวลาแค่หนึ่งถึงสองปีปีไม่เกินสามปีครับยังไงก็แล้วแต่ทิ้งไว้เลยตัวนี้มันก็จะเป็นเงินกลับเข้ามา โตโดยอัตโนมัตินะฮะ มันเป็นการออมการลงทุนอย่างหนึ่งสำหรับเกษตรกรนะครับหลายๆท่านที่เกษตรกรเนี่ย คุณพิสิทธิ์ผมรู้ว่าคุณพิสิทธิ์เนี่ยไม่ได้มีอาชีพเดียวนะฮะ <laughs> ก็คือ เป็นนักธุรกิจทำหลายๆอาชีพมากเป็นชาวสวนด้วยก็ก็มีสวนดูแลสวนตรงนั้นตรงนี้นะฮะ คุณพิสิทธิ์อยากให้เล่านิดนึงครับว่าเราเราทำธุรกิจอะไรบ้างครับ
ทำไอติมโบราณ
ไอติมโบราณ
ทำในส่งในเขตของเชียงใหม่และลำพูนเก็บทั้งหมด
อ๋อเชียงใหม่ลำพูนหมดเลย
ครับแล้วก็มีในกลุ่มของเต้าหู้
ครับ เต้าหู้อีก
อีกสามสิบกว่าตัวมาจากสมุทรสาครก็เป็นตัวแทนของเขา
อ๋อ
เก็บทั้งหมดของเชียงใหม่ลำพูนยี่สิบกว่าอำเภอ
อ๋อ ครับก็หมายถึงว่าเออมีมีธุรกิจประจำอยู่แล้วงานประจำมีอะไร
ครับนอกเหนือจากนี้ก็จะมีฟาร์มวัวนมของพ่อเนาะที่ดูแลกันอยู่
ครับฟาร์มวัวนมด้วยฟาร์มวัวนมมีสวนลำไยแน่นอน
ครับ อ่าครับลำไยก็มีสักเก็บยี่สิบไร่
ครับลำไยก็ประมาณสักสามสี่ร้อยต้นใช่ไหมฮะ
ครับประมาณนั้น
สามสี่ร้อยต้น ก็ถือว่าเป็นธุรกิจไม่ธรรมดานะครับแต่แต่นักธุรกิจหัวรุ่นใหม่นะครับเวลาเราดูอะไรศึกษาอะไรเนี่ย มีความมั่นใจกับพืชชนิดนี้เพราะว่ามันถือว่าเราดูข่าวทุกวันคุณพิสิทธิ์บอกแล้วว่าเราดูข่าวทุกวันเราก็เห็นนะครับเห็นตลอดว่ามันมีการจับไม้พยุงเถื่อนนะฮะพยุงลักลอบส่งออกไปส่งออกไปสามสี่ท่อนเป็นแสน
ใช่ใช่
ยี่สิบท่อนสิบท่อนมูลค่าสองแสนห้าสามแสนโอ้โห มันมันเป็นเงินที่เยอะนะฮะเป็นเงินที่เยอะมากแล้วก็ความจริงก็คือว่าอันนั้นคือเยอะนั้นยังไม่เท่าไหร่นะพยุงไทยเนี่ยยังถือว่าถูกกว่าตัวนี้อีกตัวนี้แพงกว่าพยุงไทยอีก แล้วมันใช้เวลา เร็วมากนะครับพยุงตัวนี้นะครับพยุงฮวงหัวลี่เนี่ยใช้เวลาแค่สิบปีเท่านั้นนะฮะคุณปลูกไปใช้เวลาแค่สิบปีถือว่าเร็วมากถ้าเป็นพยุงไทยยี่สิบห้าถึงสามสิบปีเป็นไม้สักก็ยี่สิบห้าสามสิบปียางนาสี่สิบปีนะครับ อ่าถ้าเป็นลำไยนี่กี่ปีครับ
ลำไยดูแลดีๆก็สักสี่ปี
สี่ปีก็ได้ผลแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อ่าคุณพิสิทธิ์ผม
ด้านข้างก็สองปีละ
ผมสอบถามนิดนึงว่าเมื่อก่อนเป็นสวนลำไยคราวนี้คุณพิสิทธิ์รู้เลยว่าลำไยเนี่ยเอาจริงๆที่เขาปลูกกันเต็มทั่วทั้งพื้นที่แถบเนี้ย
เป็น
ปกติแล้วเอาจริงๆเลยหนึ่งไร่เนี่ยกำไรเยอะขนาดไหนขายได้เท่าไหร่ครับหนึ่งไร่
ไม่แต่ตอนตอนนั้นเหรอก็ประมาณมันไม่แน่และและส่วนนี้ผมเพิ่งมาซื้อ
อ๋อครับ
เพิ่งมาซื้อต่อจากเขา
ครับ
เมื่อสักสองปีที่ผ่านมา
ลำไยเนี่ยจากที่ทำลำไยมาเยอะๆเนี่ยเอาเอาตรงๆเลย กำไรดีไหม
อ๋อแย่
แย่ใช่ไหมฮะ
ก็บอกว่าประมาณสักสี่ห้าปีเราอาจจะเจอสักปีหนึ่ง
ครับ
อีกอีกสองสองสามปีนั้นก็น่าจะขาดทุนหรือว่าอยู่ตัว
อยู่ตัว อยู่ตัวหรือขาดทุนพูดง่ายๆก็คือล้มลุกคลุกคลานเพราะว่า
ใช่ใช่
พืชผลทางการเกษตรนะครับในประเทศไทยเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะฮะพืชผลทางการเกษตรเราอาศัยตลาดในนะครับตลาดในประเทศทั้งนั้นหรือถ้าเป็นตลาดส่งออกก็จะมีพ่อค้ารายใหญ่ที่มารวบรวมแล้วก็ อยู่อยู่ตรงปากทางที่จะออกนะครับเพราะเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันมีขึ้นมีลงนะฮะมีขึ้นมีลงแน่นอนแล้วพืชผลทางการเกษตรของประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นส่วนใหญ่จะเป็นไม้ผลนะฮะเป็นไม้ผลเป็นพืชระยะสั้นอย่างลำไยเนี่ยเป็นไม้ผลก็คือว่าปีหนึ่งออกพร้อมกันหมด เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ว่าจะต้องออกเมื่อตอนนั้นตอนนี้ถ้าเวลาผลผลิตเราออกปุ๊บคนอื่นก็ออกเหมือนกัน ทำให้มันราคามันตกลงมา
ก็มีส่วนอยู่
ครับลำไยเนี่ยต้นต้นฤดูเนี่ยโลยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดบาทต้นฤดูแต่พอเวลาผลผลิตเราสุกทั้งสวนพร้อมจะออกจริงๆโลละหกบาทห้าบาทประมาณนี้นะครับมันทำให้เป็นแบบนี้ครับพืชผลทางการเกษตรของประเทศไทยล้มลุกคลุกคลานมาตลอด แต่มันจากนี้ต่อไปนะครับจากนี้เกษตรกรไทยจะเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนคือเราใช้ตลาดนำ เราใช้ตลาดนำก็คือตัวไหนที่มันแพงที่สุด ตลาดเรารู้แล้วว่าตลาดที่ใหญ่ที่สุดในในโลกนี้ตลาดใหญ่ที่สุดคือตลาดจีน
ใช่ใช่
แล้วก็รู้เลยว่าถ้าจีนต้องการอะไรอ่ะให้คุณรีบผลิตตัวนั้นขายจีนยังไงก็รวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอย่างเฉพาะลำไยเนี่ยลำไยเราผลิตส่งจีนก็จริงแต่เขาผลิตกันเยอะแล้วแล้วก็ไม่ใช่แค่เมืองไทยตอนนี้จีนก็ปลูกเองได้นะครับในพื้นที่เขตร้อนของจีนด้านล่างนะครับก็ปลูกลำไยกันเยอะแยะ อ่าที่แน่ๆที่แน่ๆก็คือว่าลำไยเนี่ยมันเป็นพืชระยะสั้นแต่ตัวนี้มันเป็นพืชระยะยาวนะฮะไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยสมมุติว่าอันนี้ราคามันดีอยู่แล้วนะครับสมมุติว่า อ่าเราพร้อมที่จะออกตลาดละสิบปีผ่านไปถ้าราคายังไม่ดีเราสามารถทิ้งไว้อีกเป็นสิบเอ็ดปีทิ้งไว้อีกเป็นสิบสองปีในระยะเวลาสามร้อยหกสิบห้าวันเราขายเมื่อไหร่ก็ได้อันนี้มันต่างจากไม้ผลนะฮะต่างจากมะม่วง
ใช่ อือหือ
ต่างจากลำไยต่างจากทุกอย่างเพราะ ลำไยถ้าถึงเวลาสุกต้องเก็บนะครับ
ใช่ใช่
และถ้าไม่เก็บจบเลยนะฮะเมื่อเมื่อวานนี้เราก็ไปสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ท่านที่เคยปลูกลำไยมานะครับ ที่เชียงใหม่ปลูกลำไยมาเนี่ยคุณเอกนะฮะคุณเอกปลูกลำไยมา ขายได้ประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาท สามถึงสี่หมื่น บาทแต่ต้นทุนไปประมาณต้นทุนไป สามหมื่น สองหมื่นห้าถึงสามหมื่นละต้นทุนนะฮะ ได้กำไรจริงๆประมาณ ห้าพัน บาทก็ถามจริงๆว่า ห้าพัน บาทเนี่ยคุณเอกคิดค่าแรงตัวเองหรือยังยัง
ยังยัง
ถ้าหักค่าแรงตัวเองนะครับ ห้าพัน บาทนี่หารสิบสองเดือนตกเดือนละไม่ถึงพันบาท
<chuckles>
เพราะฉะนั้นนี่ครับคือความเจ็บปวดของเกษตรกรที่ปลูกลำไยมาเนี่ย ถึงเวลาถึงเวลาต้นฤดูยี่สิบหกบาทราคานะครับพอถึงกลางฤดูผลผลิตเราออกเยอะๆจริงๆแล้วโลละหกบาทห้าบาทซึ่งบางทีสามบาทด้วยซ้ำนะครับค่าเก็บก็ยังไม่คุ้มเลยนะฮะมันมีค่าเก็บทุกอย่างเนี่ยคือต้นทุนมาสูงมากแต่สำหรับตัวนี้ถ้าปลูกแล้วคุณพิสิทธิ์ปลูกแล้วเสร็จแล้วสองปีสามปีนี่จบเลยเนาะ
ใช่อีกสักอีก
เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรมันเลย
อีกสักปีก็แทบไม่ทำอะไรละ
อ่าคือต้นไม้มันโตเองนะฮะแต่ถ้าต้นไม้ที่มูลค่าเพิ่มไม่สูงมันโตไปก็ไม่มีประโยชน์นะฮะมันมันมีหลายๆอย่างนะที่ว่าผมเคยยกตัวอย่างไปแล้วว่าอย่างพวกไม้จัดสวนนะฮะอย่างหูกระจง หูกระจงเนี่ยปลูกให้บ้านสวยงามแต่ว่า ยิ่งโตมันก็ยิ่งเป็นภาระเพราะมันโตโตขึ้นไปเรื่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันขายไม่ได้ราคา
ได้แต่ร่มอย่างเดียว
ได้ร่มอย่างเดียวเขาเรียกว่าได้ร่มอย่างเดียวตังไม่ได้นะครับถามว่าออกซิเจนได้ไหมได้เหมือนกัน
อันนี้ อันนี้ได้ทั้งร่มได้ทั้งตังค์
ไอ้ตัวนี้ได้ทั้งร่มสำคัญคือได้ตังค์ครับ
นี่สำคัญ <chuckles>
เพราะเกษตรกรเนี่ยปลูกเอาจริงๆแล้วเกษตรกรเนี่ยที่ทำการเกษตรทุกอย่างเนี่ยทำอะไรทุกอย่างเป็นอาชีพเนี่ยก็เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวนะฮะ เพื่อที่หารายได้เข้าครอบครัวแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยมูลค่าเนี่ยถ้าในเมืองจีนต้นละห้าหมื่นถึงแสนบาทในจีนนะ เอาในไทยเนี่ยเอาสิบปีผ่านไปในไทยต้นละหมื่นเนี่ยคิดว่าโอเคคิดว่าทำได้ต้นละหมื่นนะครับเพราะว่าเราตีต่ำมาละ ต้นละหมื่นคราวนี้คุณพิสิทธิ์ปลูกไปกี่ต้นแล้วครับ
พันแปดร้อยพันแปดร้อยต้น
พันแปดร้อยต้น
และยังจะปลูกต่อ
พันแปดร้อยต้นเอาเฉพาะตอนนี้เลยอะถ้าพันแปดร้อยต้นเนี่ยผมตีเลยถ้าต้นละหมื่นก็ตกประมาณสิบแปดล้านบาท
ใช่
สิบแปดล้านบาทโดยที่เราสามารถทำธุรกิจอื่นๆได้เหมือนเดิม
ใช่
ถ้าปลูกติดแล้วจบแล้วก็ทิ้งของมันไว้อย่างนั้นนะสิบแปดล้านบาทนี่คือสิบปีข้างหน้าตอนนี้นะครับคุณพิสิทธิ์ปลูกมาหนึ่งปีกว่าละเกือบสองปีอะ ถ้าผมตีสองปีนะคุณพิสิทธิ์ก็เหลือเวลาอีกแค่แปดปี มันจะย่นระยะเวลาลงไปเรื่อยๆโดยที่ถ้าปีที่สามผ่านไปคุณพิสิทธิ์ก็แทบไม่ต้องทำอะไรกับมันละ ทิ้งไว้เลยก็มีใส่ปุ๋ยบ้างอะไรบ้างใส่ปุ๋ยบ้างก็ไม่ถึงทำอะไรนะฮะ
ก็ว่าจะลองลงเชื้อเห็ด กลางกลางเดือน
ได้ครับได้ตัวนี้ตัวนี้ที่จริงนะครับเห็ดตับเต่านี่ทำได้เลยมันมีคนที่ทดลองทำเรียบร้อยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นพืชตระกูลถั่วมันคล้ายๆต้นสโหน
ใช่ใช่ อ่าใช่
สโหนเนี่ยคืออ่าเห็ดตับเต่านี่ก็ชอบพืชตระกูลถั่วเนี่ยมันจะออกเร็วมากแค่ไม่กี่สี่ห้าเดือนหกเดือนก็สามารถที่จะขึ้นออกดอกเห็ดมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ
อืม
อันนี้เราก็กำลังทดลองทำอยู่ศึกษาเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะฮะก็เชื้อเห็ดสามารถเอามาลงได้เพราะตัวนี้มันมันเติบโตขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับ มันมันสม่ำเสมอมากคุณพิสิทธิ์ดูแลได้ดีมากนะฮะคุณพิสิทธิ์ครับจากที่ปลูกมาตั้งแต่แรกอ่ะวันแรกที่ตัดสินใจปลูกจนถึงจนถึงตอนนี้คุณพิสิทธิ์พอใจไหมกับไม้ชนิดนี้
เกินร้อย
เกินร้อยคือพอใจ
ต้น ครับนอกจากตัวเองทำแล้วก็ดูใน YouTube ตอนนี้ก็น่าจะมีทั่วประเทศแล้วเนาะ
มีมีทุกจังหวัดครับ
คงไม่มีเราคนเดียวที่ทำ
ใช่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ครับ
จากที่ปลูกมาเนี่ยหนึ่งตัวเร็วอันนี้ confirm เลย
พยุงไทยต้นโน้นสามปีละ
ครับ
อันนั้นมาลองลองปลูกทีแรก
อันนี้พยุงไทยสามปี
ใช่ใช่ตอนที่มาซื้อที่ใหม่ๆก็
อันนี้พยุงไทยนะครับอันนี้ปลูกมาแล้วอันนี้ปลูกก่อนเลย
ปลูกก่อนเลยปีกว่าได้ได้สามปีละประมาณสามปีได้ละ
โอ้ประมาณสามปีอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าแต่ละพื้นที่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับบางท่านบอกว่าบางท่านอาจจะแย้งว่าผมปลูกทำไมมันโตเร็วในพื้นที่ตรงนี้นะครับเราเราไม่พูดถึงที่อื่นนะพูดถึงพื้นที่ตรงนี้จากคนที่ปลูกจริงเนี่ย มันอยู่แค่นี้แหละนะครับอันนี้สามปี
ครับ
แล้วตัวนี้ตัวนี้ฮวงหัวลี่นะที่ปลูกมาตัวนี้กี่ปีครับ
ปีเจ็ดเดือน
ปีเจ็ดเดือนนะครับตัวนี้ปีเจ็ดเดือนกับพยุงไทยสามปีนะครับเห็นไหมฮะมันต่างกันชัดมากคือตัวนี้โตเร็วกว่าเยอะ
เยอะเลย อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาดูแลเรื่องหญ้าเท่าไหร่
อ่าแล้วแล้ว ปีเจ็ดเดือน เอาถามถามคุณพิสิทธิ์คุณพิสิทธิ์เคยปลูกอะไรมาเยอะแยะถ้าเป็นลำไยได้ไหมปีเจ็ดเดือนได้รุ่นนี้ไหม สูงขนาดนี้ไหม
ปีเจ็ดเดือนก็จะเล็กกว่านั้นอีก
เล็กกว่าอีก
เล็กกว่าลำไยต้นนั้นอีก
ครับ
นั้นเพิ่งปลูกได้ปีกว่า
คือตัวนี้นะครับเรา สอบถามจากเกษตรกรที่ปลูกทั้งประเทศไทยเนี่ยผมบอกเลยนะครับร้อยร้อยละร้อยเลยนะทุกคนที่ปลูกไอ้ไม้ฮวงหัวลี่มาเนี่ยทุกคนชื่นใจนะครับกับการที่มันโตเร็วทุกคนมีความสุขมีความสุขที่เดินเข้าสวนและเห็นมันโตทุกวัน
อืม
มันมันโตได้ใจอ่ะโตได้ใจเกษตรกรคือแป๊บเดียวมันพรึบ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 ขึ้นมาเลยแล้วที่แน่ๆเขารู้ว่าไม้ที่แพงที่สุดนะครับในประเทศไทยไม่มีตัวไหนที่แพงเท่าตัวนี้นะฮะ ผมท้าเลยนะครับท้าพิสูจน์ไม้สักไม้ยางนาประดู่ชิงชัน ไล่มาเลยครับไม้กระพี้เขาควายไม้อะไรที่บอกว่าแพงๆไม้มะเกลือ ไม้อะไรที่บอกแพงๆนะครับผมบอกเลยแพงกว่าเยอะนะครับในตลาดจีนคืออันดับหนึ่งละ นั้นในประเทศไทยจะเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนฝากไว้นะครับเกษตรกรที่สนใจนะฮะที่จะปลูกไม้ฮวงหัวลี่คุณพิสิทธิ์ครับถ้าสมมติว่ามีใครต้องการที่จะสอบถามคุณพิสิทธิ์ข้อมูลเชิงลึกคำแนะนำอะไรได้ไหมครับ
โอ้ได้ได้ได้ก็มาหลายคนละบางคนก็ซื้อไปปลูกก็เยอะอยู่
อ๋อโอเคครับถ้างั้น
หลายก็หลายคนอยู่
คุณพิสิทธิ์เป็นตัวแทนด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อโอเคครับถ้าสนใจนะครับแล้วไม่ใช่สนใจจากคนที่ไม่รู้นะฮะสนใจจากคนที่รู้จริงเหมือนคุณพิสิทธิ์นะครับคือเขาลงมือปลูกแล้วเขาจะแนะนำให้เราได้นะครับถ้าใครต้องการพี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยงดีๆในการปลูกในการขึ้นทะเบียนในการนู่นนี่นั่นทุกอย่าง แล้วเป็นตัวจริงจากหงมู่นะฮะติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าสาม สองห้าเก้าห้าเก้าแปดเจ็ด
ครับคุณพิสิทธิ์นะครับอยู่ที่อำเภอ
เวียงหนองล่อง
เวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนนะฮะใครที่อยู่เขตนี้ถามได้หรือว่าใครที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับถามได้สอบถามได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับสอบถามได้ข้อมูลจากคนที่ปลูกจริงแบบนี้ท่านใดที่สนใจที่จะปลูกกล้วยแซมอย่างนี้อ่าข้อมูลเป็นยังไงบ้างการปลูกดูแลรักษายังไงสอบถามได้วันนี้ขอบคุณคุณพิสิทธิ์ครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการที่สวนนะฮะ
ครับผม
เป็นเกียรติมากนะครับสำหรับหงมู่คือเราไปดูทุกที่ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดแน่นอน อ่าไกลขนาดไหนก็มานะครับแล้วเราไปจริงๆนะฮะคุณพิสิทธิ์มั่นใจไหมถ้าเจอแบบนี้คือหงมู่ไม่เคยไม่เคยทอดทิ้งนะครับผู้ปลูกเพราะว่าเราส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกยังไงเราก็มานะครับไม่ใช่ว่าถ้าขายต้นกล้าแล้วจบแล้วไม้จะซื้อหรือเปล่ายังไม่รู้เพราะคนคนที่ส่งเสริมไม่เคยมาเลยนะฮะไม่ได้นะครับก็เรามาดูแลตลอดนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่จังหวัดลำปางนะครับวันนี้อยู่ที่ลำพูนก่อนก็เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายก็จะไปอีกอีกอีกเจ้าหนึ่งนะครับเกษตรกรอีกคนหนึ่งที่ปลูกพยุงฮวงหัวลี่เช่นเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ